เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะผมตอนนี้คุณผู้ชมก็เข้ามาสู่ช่องของ Mark โซลเทล อีกเช่นเคยนะครับผมแล้วเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls กันอีกเช่นเคยนะก็วันนี้เราก็จะมาปั้นไอ้เจ้า อะไรเนี่ยกิมโจคูโกะนะ ให้เป็นเลเวล200 กันเลยนะครับผมก็มีน้องน้องเพื่อนๆพี่ทักมาบอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันเก่งนะ ก็คือไอ้เจ้าตัวกลางนี่เลยโอเคแล้วก็ต้องขอบคุณพี่คนหนึ่งด้วยครับผม ทักมาในคอมเมนต์บอกว่าไอ้คลิปแรกที่ผมสุ่มไปอะผมสุ่มไป4รอบแล้วผมไปเปิดไอ้ตั๋วฟรี อีก1รอบซึ่งตู้แรกอะถ้าเกิดว่าผมเปิด5รอบมันจะได้การันตีไงผมก็ลืมไปเลยเนี่ยเกือบลืมแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ชายคนนั้นด้วยนะครับผมที่มาบอกใน คอมเมนต์ใช่ไปเลย นี่เลยเจ้ากาชานี้ เห็นไหมมันขึ้นเลข5อยู่เนี่ยมัน step 5ก็คือผมจะได้การันตีแน่ๆเลยไอ้แบบ ใน raid ตัวหนึ่งนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะมาสุ่มเราก็มาสุ่มของฟรีก่อนแล้วกัน ฮึ ไปครั้งที่8แล้วเนี่ย ปึ๊บ ผีเสื้อมากี่ตัว ตัวเดียวน่าจะเกลือแหละ ข้ามเลยแล้วกัน โอเคเกลือจริงๆด้วยอู้แต่อย่างน้อยเราก็ได้ตัวใหม่มา2ตัวแฮะก็คือไอ้ตัวนี้ วันคริสต์มาสกับ ตัวนี้ซุยฟงจำชื่อได้แล้ว โอเคไปแล้วเราก็มาดู step นี้กันครับผม step ที่5จะเป็นตัวอะไรเอ่ย อันนี้ยังไงเราก็ต้องเปิดนะเพราะมันการันตีไง ก็เสียดายเหมือนกันแต่ก็เปิดไปเถอะอย่างน้อยได้ตัวแบบทำภารกิจมาก็ดีหน่อย เฮ้ย ย่า
トリックオアトリート。
อะไรเนี่ย ไม่น่าจะใช่
お菓子といたずら、
ทิกออทิกเหรอ
どっちがええの？
ฮะ ใครกันเนี่ย อิชิมารุงิน โอ้โหเท่แฮะวอลเปเปอร์ ยิ้มตาแมวซะด้วยแฮะ โอเคไม่น่าจะมาแล้วมั้ง อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะมันมา2ตัวนี่ นึกว่าได้ตัวเดียวนะเนี่ย นี่ไงไอ้นี่คือตัวใน raid นี่ แต่เท่าคนนี้ ว้าวเดี๋ยวไปดูก่อนถ้าผมจำ ไม่ผิดใช่ปะนี่ไง อยู่ใน raid แล้วก็ไอตัวตาแมวเมื่อกี้นี้ไปไหนแล้วล่ะ ตัวตาแมวเมื่อกี้นี้อยู่ใน raid ปะเนี่ย อยู่ใน raid ด้วยหูได้ตัวใน raid 2ตัวเลยแน่ หูต้องขอบคุณพี่ชายคนนั้นมากเลยอ่ะ อุ้ยถือว่า ก็คุ้มอยู่นะโอเคครับผมเรามีตัวทำภารกิจแล้วตัวหนึ่ง โอเคจัดไปจัดไป โอเคมาต่อไปแล้วก็มาปั้นในตัวนี้กันนะไอ้เจ้ากิมโจคูโกะเนี่ย โอเคนะก่อนที่เราจะไปปั้นเราก็ต้องไปล็อกไอ้ตัวนั้นก่อนแล้วกัน อยู่ไหนเนี่ย ไอตัวนั้นอยู่ไหนวะ ช่างมันก่อนแล้วกัน ก็ที่ผมสุ่มมาถามว่าได้ตัวใหม่ไหมมันก็ได้นะแต่ภารกิจแรงมันไม่ได้เลยเนี่ยดูดิ ภารกิจแรงของผมคือถ้าจะขึ้นเป็นแรง17มันต้องหาตัวที่แบบมีคุณสมบัติโซเพิ่ม การ drop ศิลาเสริมพลังอ่ะซึ่งมันหายากมากเลยอ่ะที่สุ่มมานี่ยังไม่มีตัวอะไร drop เลยอ่ะผมก็ยังอยู่ใน rank 16อยู่เหมือนเดิม ขึ้น rank 17ไม่ได้โอเคครับผมไป เราก็ไปไอ้นี่กัน ทำให้มันเป็นเลเวล100ซะส่วน2ตัวนี้ก็เอามาเป็นเพื่อน เพื่อที่จะเอามาปั้นแบบให้เลเวลเต็มแล้วก็มันจะได้เพชร โอเคอันดับแรกเราก็ต้องมันปั้นไม่ได้แน่ๆเลยแฮะ เราลงแบบ very hard ไม่น่าจะไหวหรอกนะ แต่ว่าเราเอาตัวเก่งๆมาช่วยดีกว่าต้องเอาตัวหนึ่งออกไปครับผม โอเค มาภารกิจของเราวันนี้นะในคลิปนี้ก็คือปั้นไอ้เจ้ากิมโจให้เป็นเลเวล200ตามคำแนะนำจากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับผม โอเคผมก็มือใหม่นะแล้วเกมแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดซะด้วยสิ ไปเพื่อนคงไม่จำเป็นหรอกมั้ง เดี๋ยวเราต้องกดเปลี่ยนสวิตช์ฮะเราไม่ได้เอาไอ้ตัว ไอ้นั่นไว้ข้างหน้า
もらうぜ。
โอ้เอฟเฟกต์สวยเหมือนกันเนี่ยโอเคเดี๋ยวดูก่อนไหวไหมถ้าเกิดว่า ไหวเราจะได้ไม่เอาตัวที่2มา โอ้แต่ถือว่าเราดวงดีจัดๆเลยอะ บ้าว แต่สำหรับคนอื่นอาจจะเกลือก็ได้นะเพราะว่าตู้ นี้ก็มีหลายๆคน บอกว่ามันไม่น่าจะเปิดนะแต่ผมก็ดันเปิดไปแล้วแหละ อ๋อแล้วก็ต้องขอบคุณ พี่เพื่อนๆน้องๆที่มาคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะบอกว่าไอเกมเนี้ย คือตู้กาชามันจะวนมาเหมือนตลอดเลยมั้งถ้าเกิดว่าจะรอตัวใหม่ก็คือต้องรอกลางเดือนกับปลายเดือนใช่ไหม โอเคต้องขอบคุณจริงๆนะผมไม่งั้นผมสุ่มหมดแน่ๆมีกี่ตู้มาก็สุ่มหมดแน่ๆ ผมก็ว่าอยู่มันแปลกๆนะว่าเล่นอยู่ ได้ไม่ถึง1สัปดาห์ตู้ใหม่ๆมาแล้วอะ แป๊บๆมาแป๊บๆมา โอเคเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะสุ่มแค่กลางเดือนกับปลายเดือนเท่านั้นนะก็แสดงว่าเดี๋ยวปลายเดือนนี้ก็จะมีกาชาใหม่มาใช่ไหมเนี่ย
今はただの流れ者だ。
โอเคไหวครับผมเธอไหวเราจะได้เอาตัวนั้นออกไปเอาตัวที่2ออกแล้วก็เอา2ตัวนั้นเข้ามา โอเคเลเวล100แล้วที่กิมโจ จากนั้นเราก็จะ awaken ไปเลย อ้อลืมไปครับผมจริงๆผมฟาร์มไอ้เจ้าหินเคียวราคุถึงประมาณ32หินแล้วมั้งแล้วผมก็เอามาขึ้นไอ้นี่นะ ขึ้นพวกตัว5ดาวให้เป็น6ดาวหมดเลยนะครับผม ก็เก่งไม่เก่งเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะขอขึ้นเป็น6ดาวก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าทำไมผมถึงขึ้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาเวกเคนเจ้าตัวนี้ให้เป็น6ดาวก่อน ไปแล้ว Awaken เรียบร้อย6ดาว โอเคแล้วต่อไปก็เสริมเหมือนเดิมเตรียมทำเลเวล200โอ้โหใช้เงิน200,000ไม่เป็นไรเงินเรามีอยู่20ล้าน โอเคขาดอะไรเอ่ย โอเคโอ้ต้องมาเล่นด่านมายูริอีกแล้วเหรอนี่ใช่ไหมตัวนี้มันชื่อมายูริใช่ไหม โอเคครับผมเดี๋ยวก็จะขอตัดไปตอนที่ฟาร์มเสร็จเลยแล้วกันนะ
A few moments later.
หลังจากที่เราไปฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วครับผมก็มาเราก็กดเสริมพลังทั้งหมดไปเลย โอเคไป 200,000 อีกแล้ว เปี้ยงทีเดียวครับผมทีเดียว โอเคตอนนี้เราได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย คือเราอัพครบแล้วใช่ปะ 100% อ๋อเราลืมไปว่ามันต้องเพิ่มขีดจำกัดอีกทีหนึ่งนี่นาโอ้โหพระเจ้าจอจะพอไหมเนี่ย เอาตัวเก่าๆไปก่อนแล้วกัน แบบไม่สิ้นเปลือง ไปตัวเก่าๆ ตัวนี้เราขึ้นเพชรไปแล้วครับผมก็ไม่ต้องไปเสียดายแล้วแหละนะ โอ้โห โอ้โหพอไหมเนี่ยพอไหมเนี่ยไม่พอ ไม่เป็นไรงั้นเราเอาตัวพวกนี้เสริมไปแล้วกันเพราะยังไงซับตัวพวกนี้ผมจะเก็บไว้ทำทุนนะยังไม่เอาเพชรตอนนี้ครับผม เผื่ออนาคตเราเกลือเพราะฉะนั้นเราจะได้กลับมาเล่นไอ้ตัวพวกนี้โอ้โหก็ไม่พอ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเล่นเก็บเลเวลได้อยู่ครับผม ไปเลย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  เรียบร้อยเลเวล45แล้ว โอเคไปเราก็ไปลงดันเหมือนเดิมต่อ เอาตัวนี้ออกไปเพราะว่าเราได้แล้วเอ้ยเราไม่ใช่เราได้แล้วเราจะบอกว่ามันไหวแล้ว ลงดันแบบเก็บเลเวลไหวแล้วไป เหมือนเดิม step เดิมไปต่อกันครับผมไปแบบไวๆเลย มาครับผมครั้งสุดท้ายแล้วมาโอ้โหกว่าจะขึ้นเลเวล200ได้เล่นซะฟาร์มอย่างนานจนแบบ mana เกือบหมดแล้วมาขึ้นเลยละกัน ไม่รอแล้วโอ้โหอันนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้มัน drop จากไหนนะเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ใช่หินเคียว มันไม่ใช่หินที่อัพเป็น6ดาวแล้วเนี่ย แต่ว่าเราเหลือ5อันแล้วเนี่ยเหลือน้อยนิดมากเลย โอเคไม่เป็นไรแต่เขาบอกว่าเก่งก็ต้องอัพไปก่อน เรียบร้อย เสริมพลังทั้งหมดไม่พออีก ขาดสีเขียว โอ้มานาไม่พอแล้วต้องพรุ่งนี้แฮะ โอ้โห เราเกือบจะขึ้นเลเวล200ได้แล้วเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับผม ก็มาอย่างสุดท้ายที่ผมจะบอกนะว่าทำไมผมต้องขึ้นเป็น6ดาวหมดนะ เพราะว่าผมจะเอา skill link นะครับผมว่า skill link มันต้อง ตัวละครมันต้องเลเวล150นะถึงจะได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยต้องอัพนะ เพราะโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้เนี่ยต้องปั้นให้เป็นเลเวล200เหมือนกันนะผม เพราะว่ามันเป็นตัวทำภารกิจนะ คืออย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้มันเริ่มสองจิตสองใจแล้วแหละ เพราะว่าตอนแรกที่ผมไปเห็น ในอีเวนต์น่ะ คือมัน drop หินเนี่ยเคียวราคุ5เท่าเนี่ยเห็นปะ เนี่ย โฮเงียวคุ5เท่าอ่ะ มันก็เลยแบบโอ้โหจะทำภารกิจดีไหมเนี่ย ก็เลยตัดสินใจตอนแรกนะว่าตัดสินใจว่าจะทำภารกิจแล้วนะ แต่พอสุ่มได้ตาเท่าที่เป็นแบบ ตัวเพิ่มคะแนนนั่นมาโอ้โหเอา quest ดีไหมเนี่ย โอเคครับผม ผมว่าน่าจะผมจะเอา quest ไว้ก่อนแล้วกัน โอเคก็คลิปนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม ก็ถือว่าโชคดีแล้วกันนะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่คนนั้นด้วย ที่ทักมาเตือนนะ ไม่งั้นเราก็คงไม่ได้บารากันหรอกนะ โอเคผมก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเค